สวัสดีค่ะนักเรียนคะนักเรียนที่น่ารักของครูทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้เรามาพบกันในรายวิชาภาษาอังกฤษนะคะ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ วันนี้คุณครูจะกล่าวคำว่า Good morning everyone แปลว่า สวัสดีตอนเช้ากับนักเรียนทุกคนนะคะ How are you this morning? เช้านี้นักเรียนเป็นอย่างไรบ้าง ส่วนคุณครูสบายดี I'm fine พอจำได้ไหมคะอ่ะก่อนอื่นที่เราจะเริ่มเรียนในครั้งต่อไปนะคะ เรานักเรียนคุณจะคุณครูจะได้ส่งหนังสือให้กับนักเรียนไปที่บ้านแล้วนะคะ นักเรียนจะได้รับหนังสือสามเล่มนะคะอ่าหนึ่งแบบฝึกทักษะสองหนังสือ Say Hello สามแล้วก็ประโยค ภาษาอังกฤษในสถานการณ์ต่างๆนะคะอ่าต่อไปเดี๋ยวเราจะเริ่มเรียนกันเลย ภาษาอังกฤษใช้คำว่า Let's begin the lesson เราเริ่มเข้าสู่บทเรียนค่ะอ่าวันนี้เรามาทบทวนตัวอักษรภาษาอังกฤษนะคะ มีกี่ตัวคะทั้งหมด นักเรียนจำได้ไหมยี่สิบหกตัวใช่ไหมคะ เก่งมากเลย นักเรียนเก่งมากเลยนะคะ เอาเรามาเริ่มกันเลยนะคะ A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z นักเรียนอ่านทบทวนไปแล้วนะคะ เดี๋ยวนักเรียนมาร้องเพลงภาษาอังกฤษพร้อมกันเลยนะคะเอาเริ่มเลยนะคะหนึ่งสองสาม
Everybody learn your A B Cs. Start with A, then end with Z. Everybody learn your A B Cs. Start with A, then end with Z. Yo A, yo B, yo one, two, A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z. Yo A, yo B's, yo A, B's, and C's again. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Yo A, uh, yo B's, yo A, B's and C's, yo A, yo B's, yo A, B's and C's, yeah. A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. Yo A, yo B's, yo A, B's and C's again. A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. Yo A, uh, yo B's, yo A, B's and C's, yo A, yo B's, yo A, B's and C's.
The ape.
ลิงไม่มีหาง
B. Bear,
หมี
C. Camel,
อูฐ
D. Deer,
กวาง
E. Elephant,
ช้าง
F. Fox,
สุนัขจิ้งจอก
G. Giraffe,
ยีราฟ
H. Horse,
ม้า
I. Insect,
แมลง
J. Jaguar,
เสือจากัวร์หรือเสือดาว
K. Kangaroo,
จิงโจ้
L. Lion,
สิงโต
M. Monkey,
ลิง
N. Newt,
จิ้งจก
O. Owl,
นกฮูก
P. Penguin,
นกเพนกวิน
Q. Quail,
นกคุ่ม
R. Raccoon,
แรคคูน
S. Seal,
แมวน้ำ
T. Turkey,
ไก่งวง
U. Unicorn,
ม้ายูนิคอร์น
V. Vulture,
นกแร้ง
W. Worm,
หนอนหรือไส้เดือน
X. X Rayfish,
ปลามีก้าง
Y. Yak,
จามรี
Z. Zebra.
ม้าลาย
The ape.
ลิงไม่มีหาง
B. Bear,
หมี
C. Camel,
อูฐ
D. Deer,
กวาง
E. Elephant,
ช้าง
F. Fox,
สุนัขจิ้งจอก
G. Giraffe,
ยีราฟ
H. Horse,
ม้า
I. Insect,
แมลง
J. Jaguar,
เสือจากัวร์หรือเสือดาว
K. Kangaroo,
จิงโจ้
L. Lion,
สิงโต
M monkey,
ลิง
N newt,
จิ้งจก
O owl,
นกฮูก
P penguin,
นกเพนกวิน
Q quail,
นกคุ่ม
R raccoon,
แรคคูน
S seal,
แมวน้ำ
T turkey,
ไก่งวง
U unicorn,
ม้ายูนิคอร์น
V vulture,
นกแร้ง
W worm,
หนอนหรือไส้เดือน
X X rayfish,
ปลามีก้าง
Y yak,
จามรี
Z zebra.
ม้าลาย
จบลงไปแล้วใช่ไหมคะ จบลงไปแล้วเกี่ยวกับคำศัพท์เกี่ยวกับหมวดสัตว์นะคะ นักเรียนรู้ความหมายของสัตว์ชนิดต่างๆไปแล้ว นักเรียนลงมือทำได้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ